สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ พลังงานของคุณกับเขาอาจจะสลับกันได้เนาะ มาเริ่มกันที่ฝั่งคุณกันก่อนนะคะ พลังงานของคุณไม่รู้สึกว่า คุณมีพลังงานของความเด็ดเดี่ยวนะคะ ราชินีถือดาบไม่รู้สึกว่าถ้า สถานการณ์ในตอนเนี้ย ถ้ามีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่เหมาะสม มันไม่สมควร คุณสามารถตัดพลังงานเหล่านั้นทิ้ง ตัดพลังงานออกจากชีวิตคุณได้ในทันที นะคะ แล้วดูเหมือนว่าพลังงานทางฝั่งคุณเนี่ย จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจนะคะ มาชั่งใจชั่งน้ำหนัก ตัดสินใจว่าจะเอาทางไหนดี เหมือนมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเนาะ มาดูไพ่ขยายความกันนะคะ ตอนนี้ไม่รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวกับพลังงานของตัวเอง คุณมี เขาเรียกว่าอะไร คุณมีมุมมอง ชีวิตในอนาคตของตัวเองอย่างชัดเจน แล้วคุณรู้ว่าตัวคุณต้องการอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งไหนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ส่งเสริม มันไม่ได้ทำให้ อนาคตที่คุณ คาดหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้ไป จะสำเร็จได้นะ คุณสามารถตัดสิ่งเหล่านั้นทิ้งออกจากชีวิตได้ง่ายๆเลย นะคะ คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะเดินไปข้างหน้า คุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป้าหมายที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ อาจจะเป็นการ ไม่รู้สิซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อรถ หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศหรืออะไรสักอย่างเป็นเป้าหมายชีวิตคุณแล้วคุณค่อนข้างที่จะ ชัดเจนกับสิ่งนั้นว่าคุณต้องการสิ่งนั้น นั่นคือความสุขของคุณ และเป็นพลังงานที่คุณหาได้เองด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่คุณสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ ถึงบางเรื่องถึงแม้อาจจะต้องใช้เวลา แต่ไม่รู้สึกว่า คุณมีความหวัง คุณมีแสงสว่าง คุณในใจของคุณ มีพลังงานที่ positive มากๆว่าคุณทำได้นะคะ ราชินีถือดาบเนี่ย คุณทำได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครเข้ามาในชีวิตแล้วไม่ได้ส่งเสริมให้คุณไปในทิศทางนั้น คุณก็อาจจะตัดเขาออกจากชีวิตได้ง่ายๆเลยนะคะ พลังงานสภาพแวดล้อมของคุณ ได้ไพ่ The Tower นะคะ มีพลังงานของใครบางคนที่ไม่รู้สึกว่าเขาจะเข้ามาแล้วมีมุมมองเดียวกันกับคุณ มองเห็นสิ่งเดียวกันกับคุณนะคะ ราชาถือดาบเนี่ย แล้วเขาจะเข้ามาส่งเสริมนะคะ ไม่ขวาง ไม่เขาเรียกว่าไม่ขัดแย้งกันนะคะ ไม่ขัดแย้งกับความคิดคุณ มองเห็นสิ่งเดียวกัน แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้วยนะคะ ราชินีขออภัยค่ะ ราชาถือเหรียญ ไพ่ความคาดหวัง ไพ่ what to expect บางคนอยากเดินหน้าต่อด้วยตัวเองนะคะ The Devil ไพ่ของชาวราศีมังกร เห็นไหม คุณมีพลังงานของความ independence อยู่ในตัวของคุณ นะคะ มีพลังงานของใครบางคนที่จะเข้ามาทำให้คุณเหมือนต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจว่า จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาบนหนทางที่คุณกำลังเดินไปข้างหน้าอยู่ดีไหมนะคะ เนี่ยพื้นฐานดวงของคุณคุณค่อนข้างที่จะเต็มที่มากๆกับชีวิตในตอนนี้นะคะ เต็มที่กับการทำงานใส่ เขาเรียกว่าอะไร skill ที่คุณมี เต็มที่มากๆ ใช้ทักษะ ศักยภาพที่คุณมีอย่างเต็มเปี่ยมมากๆนะคะ เพราะว่าคุณมีเป้าหมายอย่างชัดเจน และคุณกำลังเดินไปบนหนทางนั้นด้วยความ แน่วแน่นะคะ ราชินีถือดาบเนี่ย The Magician เนี่ยแหละ อย่างที่เมย์พูดไปนะคะ คุณรู้ใจคุณ รู้อย่างกระจ่างเลยว่าในใจคุณต้องการอะไร แล้วคุณมีศักยภาพอะไรที่จะใช้เอาออกมาใช้ในการที่จะให้คุณไปถึง ไปประสบความสำเร็จไปยังสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ ไพ่ในอดีตเป็นไพ่หนึ่งไม้บางคนมีความคิดริเริ่มไอเดียเกี่ยวกับ หนทางนะคะ หนทางในการทำงานบางคน มีงานอดิเรกทำหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานเสริม ทำธุรกิจเสริมหรืออะไรแบบเนี้ย มีหนทางบางอย่างที่คุณเหมือน ปิ๊งไอเดียขึ้นมานะคะ แล้วคุณลงมือทำด้วยไพ่หนึ่งไม้เนี่ย มาดูไพ่อนาคตอันใกล้กันนะคะ ราชาถือดาบคนนี้ ไม่รู้สึกว่าเป็นพลังงานของคนคนนี้แหละ มีพลังงานที่ เขาเห็นพ้องต้องกัน นะคะ ราชากับราชินีถือดาบเป็นคนที่เงียบหายไปนะ มีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น ภายในใจภายในความคิดของเขา กับความคิดของเขา แล้วเขาจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ เนี่ยไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิกนะคะ ไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของจุดจบของความยากลำบาก จุดจบของ ความทุกข์ พลังงานลบๆ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่กับแสงสว่างนะคะ พลังงานที่ดีกว่า เริ่มต้นกับวันใหม่นะ มาดูไพ่อุปสรรคปัญหาของคุณกัน7เหรียญ เนี่ยเมย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ในการตัดสินใจตัวเลือกในลักษณะที่ว่า ทางหนึ่งคุณสามารถเดินก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยความเข้มแข็งด้วยความ independence ของคุณ กับอีกทางหนึ่งคุณจะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาได้แก้ตัวได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถเดินไปทางเดียวกันกับคุณได้มีพลังงานของความสมดุล แล้วก็เดินไปพร้อมๆกันกับคุณได้นะคะไพ่ Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ไพ่ Justice เป็นไพ่ของชาวราศีตุล The Moon นะคะไพ่ใบต่อไป ไพ่ของชาวราศีมีนนะ ไพ่ออกมาบอกว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรตรงนั้นมากนะคะไม่ต้องไปกังวลว่าจะตัดสินใจอย่างไรดี คุณ เดินหน้าต่อกับหนทางของคุณนะคะถูกแล้วคนที่จะเข้ามาถ้าเกิดว่าเขาเดินไปด้วยกันกับคุณได้เขาก็จะอยู่ตรงนั้นเขาก็จะค่อยๆเดินไปกับคุณด้วยไม่ต้องไปกังวลมากว่าจะ ให้เขา เข้ามาหรือว่าจะปฏิเสธเขาออกไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปคุณก็ เดินหน้าต่อกับหนทางที่คุณเลือกถูกแล้วนะคะดีอยู่แล้ว คนที่ จะเข้ามาถ้าเกิดว่า เขาเห็นเป้าหมายเดียวกันกับคุณนะคะท้ายที่สุดแล้วหนทางที่เขาเดิน ก็จะเป็นหนทางที่ไปบนหนทางเดียวกันกับคุณนะคะ เขาจะอยู่ตรงนั้นนะคะ สิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะขยายด้วยไพ่ The Emperor The Lovers ในอดีตพลังงานของคนคนนี้ไม่รู้สึกว่าเขาอาจจะมีพลังงานของคนที่ ขี้เหนียวนิดนึงไม่รู้ทำไม <laughs> ในอดีตเขาอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ไม่ค่อย support เท่าไหร่โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน แล้วมันอาจจะโยงไปถึงในเรื่องของความคิดด้วยนะคะเหมือนแต่ในอดีตคุณอาจจะมีไอเดียในการทำบางสิ่งบางอย่างแต่คนคนนี้เขาอาจจะคิดกังวลไปถึงเรื่องความมั่นคงทางการเงินทำให้เขารู้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หยุดคุณเอาไว้หยุดความคิดคุณเอาไว้ นะคะแต่ว่ามีพลังงานของคนที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีพลังงานของคนที่จะมีความเป็นผู้นำมากขึ้น support คนรักมากขึ้นนะคะ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เนี่ย ไพ่สรุปเป็นไพ่6ถ้วยนะคะมีคนเก่าๆมีพลังงานของคนเก่าๆแต่กลับเข้ามา หยิบยื่นสิ่งดีๆให้นะคะคนที่เขาหายไปเนี่ยบางคนเขาไปสร้างความมั่นคงทางการเงินของตัวเองมานะคะแล้วเป็นพลังงานที่ อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนะคะพลังงานของเขาอะเนาะ อยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะแล้วทำให้เขาอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุน จำนวนหนึ่ง ในการที่จะเอามา support ความสัมพันธ์นี้ไปข้างหน้านะคะ นะ ต้องไปมาดูพลังงานทางฝั่งเขากันบ้างเนี่ย พลังงานไพ่ใบแรกของเขาเป็นไพ่ The Sun นะคะ ค่อนข้างที่จะ มี positive vibe เหมือน เขารู้สึกดีอะค่ะ เขาค่อนข้างรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มองเห็นอนาคตที่สดใสไปข้างหน้า Strength เป็นไพ่ของชาวราศีสิงห์ เด็กถือถ้วยเป็นพลังงานของคนที่ยอมรับความผิดของตัวเองนะคะ มีพลังงานที่จะเข้ามาขอโทษ แล้วก็ยอมโอนอ่อนต่อคุณ ต่อให้คุณจะ ดุเขาตำหนิเขากับสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปในอดีต ที่เขารู้แล้วว่าตัวเขาทำผิดไปนะคะ แล้วเขาก็เสียใจเหมือนกันกับสิ่งนั้น ต่อให้คุณพูดกับเขา เหมือนซ้ำ <laughs> เติมเขา เขาก็จะยอมรับกับมันนะคะ เขาเหมือนเข้าใจได้ว่าเขาผิดจริงๆ พร้อมที่จะขอโทษนะคะ เด็กถือถ้วย strength เห็นไหม พร้อมที่จะยอมคุณ เป็นพลังงานของคนที่คิดบวกนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่โกรธไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีอคติ ไม่คิดลบกับสิ่งที่เกิดขึ้น กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เด็กถือไม้ The Hierophant ไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ พลังงานไพ่ของเขาเนี่ย ถ้าบล็อกกัน มีพลังงานที่เขาจะหาทางจนติดต่อมาได้ มาจนได้นะคะ เนี่ย ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ แปดดาบนะคะ เป็นไพ่ของการปิดกั้น เป็นไพ่ของการเหมือนบล็อกกัน แต่ว่าไพ่ใบต่อมาที่เขาจะทำในการแก้ไขอุปสรรคปัญหาเนี่ย คือไพ่8ไม้นะคะ เป็นไพ่ของ communication ยังไงก็จะพุ่งเข้ามา ข้อความคือจะหาทางที่จะส่งข้อความมาให้จนได้ นะคะ ตอนนี้กำลังหาไอเดียอยู่นะคะ ไพ่สภาพแวดล้อมเนี่ยเด็กถือไม้ กำลังหาไอเดียอยู่ที่จะ มาสมานความสัมพันธ์นี้ให้เข้ากัน The Hierophant ไพ่ของ commitment ไพ่ของ ชาวราศีพฤษภนะคะ หาหนทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ เชื่อมโยงกันอีกครั้งอะค่ะ ให้ความคาดหวังของเขาคือราชาถือถ้วย ในอดีตไม่รู้ทำไมไม่รู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ ใช้ความคิดมากกว่าหัวใจ นะคะ ใช้หลักเหตุผล เนี่ยของการมีอยู่ของจำนวนเงินหรือของสิ่งของของ material เขาให้คุณค่ากับ วัตถุ มากกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนตรงหน้านะคะ แต่ว่าเนี่ย เขาจะใช้หัวใจมากขึ้นนะคะ เขาจะพยายามทำความเข้าใจ กับความรู้สึกของคนตรงหน้ามากขึ้น อย่างที่ไม่บอกในอดีตนะคะมันเป็นแค่สถานการณ์ตัวอย่างเนาะบางคนบางคู่อาจจะเกิดขึ้นจริงๆ คือคุณอาจจะมีไอเดียบางอย่างที่คุณอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่ว่า อาจจะต้อง ให้เขาช่วย support ในความคิดเขาคือ ถ้าเขาเหมือนเขาไปคิดกังวลเรื่องความมั่นคงทางการเงิน นะคะทำให้เขาไม่ได้ สนใจความรู้สึกคุณนะตอนนั้นว่านั่นคือความสุขของคุณถ้านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการทำแล้วมันสร้างความสุขให้กับคุณเขาก็ควรจะ ทำให้คุณมีความสุขอะไรประมาณนี้เนาะในอดีตเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะเขาไปคิดเรื่องความมั่นคงทาง ปัจจัยภายนอกมากกว่า แต่ว่าเนี่ยกลับเข้ามาเนี่ย เห็นไหมคะ ไพ่ The Hanged Man เขามองโลกในมุมใหม่ มุมกลับกันเลยนะคะ เหมือนพลิกเลย คนคนนี้ จากในอดีตที่เคยใช้ความคิดมากกว่าความรู้สึก จะรู้จักใช้ความรู้สึกมากขึ้นนะคะ ราชาถือถ้วยเนี่ย เป็นฐานดวง เป็นไพ่ บางคนพลังงานอาจจะสลับกันไปเลยก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้ไพ่ของคุณเป็นไพ่10เหรียญ เห็นไหมไพ่ขยายความ อาจจะเป็นฝั่งคุณที่เลือกที่จะโฟกัสกับ ความมั่นคงของตัวเองความมั่นคงในชีวิตของตัวเอง โดยที่ไม่สนใจว่าเขาจะอยู่หรือจะไป ในชีวิตคุณนะเนาะมันไม่ได้เป็นพลังงานที่ ไม่ได้เป็นพลังงานที่คุณจงใจจะแก้แค้นเขาหรืออะไรนะคะ แต่มันเป็นเหมือน มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้รับมาจากเรื่องราวในอดีต ที่ได้รับจากเขา มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อน มันเป็นผลของกรรมนะคะ มันเป็นวิบากกรรมที่เกิดขึ้น เพราะว่าในอดีตฝั่งเขาเอง จะเป็นคนที่ได้รับ support ในด้าน emotional ค่ะ emotional support จากคุณ ได้รับ การสนับสนุน ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกจากคุณนะคะ คุณคอยอยู่ตรงนั้นคอยให้กำลังใจ คุณอาจจะไม่ได้มี support ในเรื่องของ การเงินหรือว่าในเรื่องของวัตถุ แต่ว่าคุณให้เขารู้สึกดีขึ้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาของคุณคือไปแก้ที่ความรู้สึกของเขา แล้วมันทำให้ณตอนนี้เหมือนพลังงานดูเหมือนจะสลับกัน นะคะ คือเขาเรียนรู้ที่จะใช้ความรู้สึกมาจากสิ่งที่คุณเคยให้เขาในอดีต ในขณะเดียวกันคุณก็ เหมือนคุณเคยไว้ใจเขามากๆนะคะ คุณ คุณมีความเชื่อมั่นว่าคนคนนี้จะ support คุณในทุกๆเรื่อง แต่ท้ายที่สุดแล้วบางคนเขาหายไปโดยไม่บอกไม่กล่าวโดยไม่ทันตั้งตัว ทำให้คุณเคว้ง จนสุดท้ายคุณสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาได้ คุณมาเห็นแล้วว่าคุณจะต้องสร้างสมดุลให้กับตัวเองทั้งด้านอารมณ์ความรู้สึกทั้งด้านปัจจัยในการใช้ชีวิตภายนอก เพราะว่าหนึ่งวันใด คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนคนนี้จะเข้าหรือจะออกมาในชีวิตคุณอีก ทำให้คุณเริ่มโฟกัสกับตัวเองทำให้คุณมองเห็นตัวเองในทุกๆด้าน สร้างสมดุลให้กับชีวิตตัวเอง ได้ดีขึ้นนะคะ พลังงานของคุณค่อนข้างเป็นพลังงานที่สมดุล นะคะ ในขณะที่พลังงานของทางฝั่งเขาเองเหมือนกัน เขารู้สึก ในตอนแรกเขาอาจจะรู้สึกว่าการเงินหรือว่าวัตถุต่างๆเนี่ยอาจจะสำคัญกว่าความรู้สึก สุดท้ายแล้วพอเขาไม่มีคุณในชีวิต emotional support ที่เขาเคยได้รับอะค่ะ มันหายไป กำลังใจในการที่จะทำสิ่งใดๆ มันก็หายไปเหมือนกัน แล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่ เขาเองก็ได้ไปเรียนรู้ไปรับรู้มาเหมือนกัน นะคะ เห็นไหมพื้นดวงของเขาเป็นครอบครัวที่มีความสุขที่เป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะคะ10ถ้วย เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากใจ ทางฝั่งคุณจะเริ่มเห็นความมั่นคง ที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยในการใช้ชีวิตมากขึ้น นี่แหละคือพลังงานของคู่ Twin Flame นะคะ ที่จะมาส่งเสริมให้บทเรียน ให้สร้างสมดุลในชีวิตของกันและกันนะคะ ในอดีตเนี่ยเห็นไหมเขามีความคิดที่เกี่ยวข้องกับการเงินเขามีความคิดที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะต้องมีเงินจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะ สามารถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องมีเงินจำนวนหนึ่งความสัมพันธ์นี้ถึงจะ ดำเนินหน้าต่อไปได้แล้วถ้าเกิดว่ามีกันและกันอยู่ในชีวิตเนี่ยอาจจะทำให้เขา สร้างความมั่นคงทางการเงินในไปถึงจุดนั้นได้ช้ากว่าหรืออะไรประมาณนี้เขาอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะในอดีต ทำให้เขาอาจจะเลือกที่จะเงียบหายไป ไปสร้างตัวเองไปสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง แล้วท้ายที่สุดแล้วพอเขามี อย่างที่เขาคิดว่าเขาจะมี เขามามองเห็นว่าสิ่งที่เขาขาดหายไปมันคือ เนี่ย support ทางด้านความรู้สึกอะค่ะ ดูเหมือนจะมีพลังงานของคนที่เหมือน ได้ไป work on themselves อะค่ะมันไปพัฒนาตัวเองมานะคะ ไปทำความเข้าใจกับสถานการณ์ในตัวเองมามันเป็นพลังงานแบบนี้แหละ พลังงาน Twin Flames นะคะแล้วดูเหมือนเป็นพลังงานของคู่ที่ มีสมดุลแล้วนะคะดูเหมือนจะเป็นคู่ที่มีศีลเสมอกัน ดูฝั่งของคุณจะแข็งแกร่งมากกว่าซะอีก เพราะว่าคุณมีทั้ง ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกและความมั่นคง กับปัจจัยในการใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเอง แต่ฝั่งเขาเนี่ยฝั่งเขามีความมั่นคงในด้าน material ก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะต้องการ emotional support ยังต้องการยังไขว่คว้ายังต้องหาจากคุณอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละอย่างที่ไพ่ขึ้นมาให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้าบนหนทางของคุณ นะคะ คุณมาถูกทางแล้ว พลังงานของฝั่งเขาเองนะคะ ที่จะต้องพยายาม กลับเข้ามาในชีวิตคุณ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันนะคะ อย่างที่ไม่บอกถ้าเกิดว่า จู่ๆก็เงียบหายไปแล้วก็มีการบล็อกกันไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะหาหนทางนะคะในการกลับเข้ามาในการติดต่อเข้ามาส่งข้อความมาให้ถึงคุณให้จนได้ นะคะ มาพูดคุยกันมีพลังงานของคนที่ มีความคิดไปในทิศทางเดียวกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของเขาลึกๆเห็นไหม ราชินีถือถ้วย เป็นราชินีที่มีในเรื่องของความรักความอบอุ่นนะคะ มันติดอยู่ในใจของเขาอะ ว่าสิ่งเนี้ยเขาเคยได้รับจากคุณ นะคะเห็นไหม The Lovers ไพ่ของชาวราศีเมถุน เขากลัวว่าจะไม่ได้สิ่งนี้กลับคืนมาจากคุณ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักความอบอุ่น emotional support เนี่ย มันเป็นพลังงานที่เขาคิดถึงคุณได้แค่คนเดียวเท่านั้นในชีวิตของเขา มีคุณคนเดียวเท่านั้นที่ให้สิ่งนั้นกับเขาได้นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Star ไพ่ของชาวราศีกุมนะคะเนี่ยพลังงานของคนคนนี้เขาดูมีความหวัง ถึงแม้ว่าสถานการณ์มันจะดูเงียบๆนะคะ แต่เขาในใจเขารู้ว่าเดี๋ยวเขาจะ เข้ามาแก้ไขสถานการณ์ให้ได้เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ได้ไปต่อกับคุณได้นะคะ เนี่ย หนึ่งถ้วยไพ่ The World ไพ่ของการเริ่มต้น chapter ใหม่นะคะ มาต่อไปเดี๋ยวมาดูพลังงาน ไพ่ข้อความ ไพ่ข้อความจากเขาส่งถึงคุณ งานจากเขาส่งถึงคุณในวันนี้ เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอก กับคุณบ้าง เขาบอกว่า คุณดูดีขึ้นกว่าที่เขา กว่าครั้งล่าสุดที่เขาเคยเห็นคุณ นะคะ เขาบอกว่าหัวใจเขาเจ็บปวดทรมานเหลือเกินนะคะ กับการคิดถึงโหยหาคุณ เขาบอกว่าเขาจะรักคุณไปจนแก่เฒ่าเลย ในอดีตเขาเกลียดการที่เขาปฏิบัติกับคุณมากๆนะคะ สิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาใช้คำว่าเกลียดตัวเองเลยนะคะ เกลียดสิ่งที่เขาทำกับคุณ เขาบอกว่าเขารู้แล้วนะคะ เขาตระหนักรู้ได้แล้วว่า พลังงานของคุณกับเขาเนี่ยเชื่อมโยงกัน เหนือสิ่งที่จะสามารถอธิบายได้อะค่ะ เชื่อมโยงกันในระดับจิตวิญญาณนะคะ โชคชะตา กำหนด ให้มามีความรู้สึกผูกพันต่อกัน เขาบอกว่าเขาอยากเห็นคุณมีความสุขนะคะ แล้วตอนนี้เหมือนไม่รู้สึกว่าเขารู้ว่าคุณมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้อง มีเขาอยู่ข้างกาย เขาไม่พร้อมที่จะ เผชิญหน้ากับความจริงนะคะ ไม่รู้สึกว่าอาจจะเป็นพลังงานในอดีตเนาะ ในช่วงก่อนหน้านี้ที่เขา ยังไม่อยากยอมรับกับความผิดพลาดของตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไปในอดีต เขาไม่เข้าใจเลยว่า ทำไม สถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้มันถึงต้องเป็นแบบนี้นะคะ เขาไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เนาะ เขารู้ว่าตัวเขา เป็นคนทำร้าย เป็นคนทำลายความสัมพันธ์นี้ลง นะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาไม่เข้าใจตัวเองมากกว่าว่าทำไมเขาถึงเป็นคนที่ทำให้เกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้น จริงๆเขาตื่นรู้แหละ แต่ว่ามันเป็นเหมือน มาถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมณวันนั้นเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น นะคะ เนี่ยเขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวเลยนะคะ ที่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา แล้วคุณก็ยังรักยังอยู่ ยังมอบความรักความอบอุ่นให้เขาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพลังงานของคุณคนเดียวเลยที่เขาไม่สามารถนึกถึงคนอื่นได้ นะคะ ความรักความอบอุ่นที่ได้มาเนี่ย เหมือนเขาไม่เคยได้รับจากคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิป Twin Flames Journey ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย